ปี๊บคว่ำนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาทำไก่อบฟางกันนะ คว่ำอย่างนี้เลยนะคะ ไม่ใช่ปี๊บคลุมหัวนะคะ เอาคลุมไก่จ้า ทุกคน เดี๋ยวปูจะทำ2ตัวนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูนะว่ามันจะน่ากินแค่ไหนนะ ทุกคนเราจะต้องใส่อะไรคะคุณอู๋
แม่ขัวบะชุก
เข้าใจ
อ๋อกลัวไหม้นอกด้านนอกนะ เราจะต้องใส่ทรายเข้าไป
อันนี้เราต้องใส่ไหมอันนี้
กันควันเข้า
กันควันเข้า
โอเค โอ
เลยไหมอ่ะ ปูจุดเลยไหม
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
จุดแล้วบอกด้วยนะ น้องโบ๊ทมากับไฟ
แม่
เอาโป้มเห็นเก่งมาเยี่ยมกันนี่
มีไหมมันเหลือโป้ใส่หมดเลยเหรอใส่เยอะๆอย่างนี้เลยเหรอ
รอบแรกไงแล้วก็ค่อยๆสุม เออแล้วเดี๋ยวเขาก็ค่อยสุมพอก่อนพอก่อน เอาเลยไหม อ้าวไฟไม่ติดแล้วปิด
ไฟแช็กดีกว่ามั้ง
ไฟแช็กอยู่ไหน
ไฟแช็กอะ
พี่เวทเอาให้อยู่ไหน
อ้าวอยู่กับใครไฟแช็ก
แล้ว
อ่ะติดละติดละติดละ ไฟเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูก่อนว่ามันดำหรือเปล่าแต่นั่นแรน
ให้ทำมาหลับเด็ก
อะไรมันนะยังไม่ถูก
เฮ้ยเอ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 ้ยว้าว
ไม่ละแก
ไม่ยังนี่คือสุกยังยังไม่สุกเนาะ
ยังอีก15 นาที
ปิดอีกรอบนึงปิดได้เลยค่ะพี่กี
แต่สวยนี่ก่อน
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกรอบนึงนะ เพราะว่าเชฟระดับโลกเนี่ย 4-5 คนบอกว่าข้างในน่าจะยังไม่สุก
ไฟแช็กหรือไม้
ระดับโลก เย่รอบนี้ไม่สุกก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วนะ
ไม่สุกอะไรไม่ไหม้เลย <laughs> ตรงปีก
ได้แล้วเนาะ
เออ
โอ้ จ้าคุณผู้ชม ยั่วให้น้ำลายไหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Guide Poo นะคะวันนี้นะเรามาทำส้มตำกันดีกว่าที่เราไปเก็บกันมาในสวนที่ปูพาไปนะคะบ้านน้าเนี่ยคือมีทุกอย่างเลย มีทุกอย่างเลยนะ เราไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะเนี่ยแม้แต่ปลาร้านะคะปลาร้าก็เป็นปลาร้าที่ทำเองนะคะนี่ปลาร้าบ้านๆเลยค่ะ ปูชอบกินรสจัดนะใส่เข้าไป ทั้งพริกแห้งแล้วก็พริกขี้หนูเลย ของปูจะไม่ใส่กระเทียมนะคะทุกคน ถ้าส้มตำกับยำเนี่ยปูจะไม่ใส่กระเทียม อ่ะพอได้ที่เราก็ใส่เข้าไปค่ะ น้ำตาลนิดนึงสำหรับปูนะคะน้ำตาลนิดเดียวนะคะคนอื่นอาจจะชอบทานหวานนะคะ แล้วก็ผงนัวนะคะเล็กน้อย น้อยหรือเปล่าไม่รู้ บีบมะนาวเข้าไปค่ะปูชอบกินเปรี้ยวนะคะ สูตรทางเหนือเนี่ยเขาจะใส่มะกรูดด้วยนะทุกคน มันจะหอมมะกรูด ใส่เข้าไป น้ำปลาค่ะนิดหน่อยนะเพราะว่าปลาร้ามันจะเค็มอยู่แล้วนะ
อันหนักที่ชูนี่ก็มี
ใส่ปลาร้าลงไปค่ะทุกคน นี่ตอนๆเลยอันนี้คือปลาที่ไปเก็บมาเองนะคะเนี่ยน้าไปจับมาเองนะคะใส่เข้าไป เป็นไง เป็นไง ชิมก่อนช้อนไปไหนละอันนี้เลยทัพพีเลย หอมละ มะนาวเพิ่ม ไปค่ะ ทุกคนนี่มะเขือเทศ ใส่มะเขือเหลืองด้วยค่ะ นี่ ใส่มะเขือเหลืองไปแต่เมื่อกี้มีหั่นไปเล็กน้อยแล้วแหละแล้วก็มะเขือเปราะค่ะ หอมมาก โอเคชิมหน่อย ครับ มา เรามาเทกัน มาค่ะทุกคนนี่เทเลย โอ้โหโอ้โห นี่นะคะนี่ปลาร้าตอนๆที่นี่เขาจะเรียกว่าฮะนะคะ ใส่ขนมจีนลงไป โรยด้วย เม็ดกระถินก่อน โอ้ยมาค่ะทุกคนในที่สุดนะสำเร็จละเสร็จแล้วนะคะไก่อบฟางของเรามากินกัน มา ตำบะเต็ด หอมมะกรูดมาก มาทุกคน มากินด้วยกัน มะละกอมีเยอะมากที่เนี่ย ทุกอย่างเนี่ยไม่ได้ซื้อเลยนะ โอ้ซื้อไก่มาแล้วก็ขนมจีนมา นอกนั้นแล้วก็แคบหมูด้วยซื้อ นอกนั้นไอ้พวกเครื่องผักพวกเนี้ย สวนเราหมดเลย นะคะ ผักชีลาวที่ทางเหนือเขาเรียกว่าผักกีนะ <coughs> ผักกี อือหือ อืม
ทำไมไม่เอา
อืม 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 แซ่บมาก เป็นไงทุกคนน้ำลายแตกกันยัง น้ำลายไหลกันยัง ผักชีฝรั่งของเราฮะ ที่นี่เขาเรียกว่า หอมป้อมเปอร์ น้ำหยดติ่งๆอ่ะ อืม อืม โอเคทุกคน วันนี้นะคะ ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ารอบหน้าไม่ใช่คลิปหน้า รอบหน้าปูจะมาทำกุ้งซีอิ๊วดองเกาหลีให้ทุกคนชมนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย